สวัสดีค่ะนีน่าทาโร่ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ในหัวข้อดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2568 นะคะ เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ สิงห์ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมนะคะ จนถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์ใบนี้นะคะ พูดถึงในเรื่องของพรที่คุณขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะ พรที่ขอต่อสวรรค์นะ ราชาผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างเหลือประมาณนะคะ อยู่บนบัลลังก์นกยูง บัลลังก์นกยูงนะคะ ท่านบอกว่าจงถอนพิษที่เกาะกินจิตใจคุณ อย่าพยายามมากจนเกินไป จงหามาตรการในการรับมือกับสิ่งนั้น แล้วก็ผ่อนคลายและเติมพลังให้กับตัวเอง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรเกินร้อยอยู่เสมอ และไม่ค่อยจะบ่นหรือระบายความรู้สึกกับคนอื่น จึงทำให้คุณเกิดความเครียดสะสม แต่ไม่ต้องกลัวนะ เพราะ